สวัสดีครับ เอฟ ซี รถไถวัยเกษียณที่เคารพรักทุกท่าน ก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ ลงคลิป สำหรับรถไถคันนี้ก็จอดนานมา สามเดือนแล้ว นะครับ ไม่มีภารกิจ การงานใดๆ ก็เลยจอดทิ้งไว้ นะครับ ว่างๆก็เลยมาลองวอร์มดู ว่าจะเดินเครื่องได้ไหม นะครับ ก็พอดีมา ลองสตาร์ทดู จอดนานแบตเตอรี่ก็หมด ก็เลยหมุนสตาร์ทเอานะครับ จึ้งเดียว ก็ติด นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเหมือนเดิม สำหรับรถไถคันนี้นะครับ ก็ ดัดแปลงมาจาก รถไถหางบิ๊กจิ๋ว แปดแปด นะครับ เครื่องยนต์คูโบต้า อี ที เก้าห้า ดัดแปลงมาเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เรื่องความแรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องนี้ก็ ยังฟิตเปรี้ยนะครับ ยังไม่หลวม เนื่องจากว่าผมได้เปลี่ยนลูกปืนทุกตลับเลยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ซีลหรือโอริงต่างๆนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมด นะครับ ก็เครื่อง สตาร์ทติดง่ายนะครับ ถ้าจะสตาร์ทด้วยระบบใช้ แบตเตอรี่นะครับ ก็นำแบตเตอรี่มาพ่วงใส่ ก็ติดได้เลยนะครับ ก็เห็นสมาชิกนะครับที่เข้ามา คอมเมนต์ ในช่องรถไถวัยเกษียณ ถามว่า ทำขายไหม ก็จะตอบว่าไม่ได้ทำขายนะครับ พอดีรถคันนี้ก็ ทำมาเพื่อ ศึกษา ระบบ ในการทำรถไถดัดแปลงนะครับ ทำเพื่อศึกษา ทำเพื่อนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างคุ้มทุน เพราะว่าถ้าจะขายตั้งแต่ที่เป็น รถไถเดินตามนี่ก็คงได้ไม่เท่าไหร่ ก็เลยนำอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล้อ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็นำมาดัดแปลงดู ก็ปรากฏว่าใช้ได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดันดิน ไถไร่ ตัดหญ้า นะครับ ขนฟาง ใช้ได้ดีนะครับ จะว่าไปแล้วสำหรับรถไถดัดแปลงนะครับก็ ใช้กับงานไถนา ถ้าเป็นนาน้ำก็คงไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นนาแห้งนั้นก็ยอมรับว่า ก็ใช้ได้ตามศักยภาพของเขานั่นแหละครับ ก็ดีกว่าเดินตามมาหน่อยหนึ่ง ที่เราไม่ได้ปวดขา เพียงแต่เราดัดแปลงให้เป็นนั่งขับนะครับ ประสิทธิภาพมันก็ ยังคง ไม่แตกต่างจากรถไถเดินตามเท่าไหร่นะครับ เอามาใช้กับนาน้ำนี้ก็ จะว่าไปแล้วมันก็คงไม่ทันใจ นะครับแต่ใช้กับงานไร่ หรือนาแห้งนั้นก็ ใช้งานได้ดี นะครับรถไถคันนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะดัดแปลง ใส่กับ เครื่องหว่านปุ๋ย นะครับเพื่อใช้กับนาของเรา นะครับเนื่องจากว่า ในการไถนา ที่นี่นั้นนะครับมันเป็นนาโลมนะครับผมก็ใช้ รถไถ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ใช้ประจำอยู่ที่นี่นะครับส่วนรถไถดัดแปลงคันนี้ก็ ใช้งานเบาๆนะครับ ตามแต่ที่เขาพอจะทำได้นะครับ เป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้นะครับเก็บเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราจะให้มันใช้งานได้ดีเหมือนรถไถใหญ่นั้นก็ยอมรับว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างวันนี้ก็ อยู่ว่างๆก็เอามาวอร์มเครื่องดูนะครับ ปรับที่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับอีกหน่อยก็จะเอาเข้าไปจอดไว้แล้วนะครับ สำหรับรถไถคันนี้นะครับ ก็ คงจะ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ตัดหญ้ามั่งสูบน้ำบ้างนะครับตามแต่ศักยภาพเขาที่จะทำได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจ นะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับ ในช่องรถไถวัยเกษียณนะครับ นับตั้งแต่ได้เริ่มทำ YouTube เกี่ยวกับ รถไถดัดแปลง นะครับ ก็เป็นห่วงระยะเวลา เก้า เดือนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามา ดู กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับและขณะนี้ ก็มีผู้ติดตาม ครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ที่ เข้ามาดู นะครับอยู่ว่างๆนะครับผมก็จะคิด ดัดแปลงนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่สมาชิก เกษตรกรชาวรถไถเล็กเราบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องรถไถวัยเกษียณครับ